มาร์คที120ซ้ำเมื่อไหร่ เจอมาร์คที100นะครับ สวัสดีครับอยู่กับทีมงานเถ้าแก่เผานะครับ วันนี้ก็พามาชมมาร์คที100นะ นะจ๊ะนะจ๊ะ เล่นงานหลวงเลยนะ จะเต็มกองอย่างเดียวครับ ก็ใช้ roller 6ตัว carrier 1ตัวนะ เครื่องยนต์80แรงม้า ไม่มีเทอร์โบครับ ตัว100ถ้าเป็นตัว120ก็จะใช้เทอร์โบนะเป็น85แรงม้า ถึงกี 0.4 นะถ้าเป็น120ก็จะ 0.45 นะ วันนี้ก็พามาดูบ้านท้ายเขาหน่อย <laughs> อ้าว ทำไมเต็มเร็วจัง ใช้ใบแท็ก40 เซนครับ ตัวเดินไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเดินอะไรนะ ก็มีหมวกกับนาซาแต่งด้วยนะคันนี้ แต่งรอรถดำไป โอ้โห เห็นยังล่ะท่าน นี่ครับทีมงานเสี่ยเหมียวครับมีไมโคร2ตัวครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็น นั่น Mark T หรือ Mark Five น่ะนะ น่าจะเป็น Mark Five ครับหัวเหลี่ยมหรือเปล่า ทรงคล้าย Mark T มากเลยนะ โอ้ย เอาลงไปแล้วนะ ลงไปไหน โอ้ โซตก จังหวะเดินลงนะโซตกเลยนะ เอาตกเองใส่เองนักเลงพอครับ เดินหน้าไปหน่อยไหมลูกพี่ สั่นลาโอ้โอ้เอ้ย โอ้โห สุดยอดเลย ฝีมือจัด ไปไหนนั่นนะ อากาศค่อนข้างร้อนนะแดดค่อนข้างแรงครับ หนาวไม่หยุดสักทีนะปีนี้ ไม่รู้ว่าแกจะทำอะไรนะ บุงกีค่อนข้างหลวมครับ ก็อาจจะหลวมเยอะนิดนึง ต้องเอาไปทำบูทสลักใหม่ละ หลวมหมดแล้วลูกพี่ ไม่มีแอร์นะคันนี้ ก็มาร์คที100ก็ราคาก็จะไม่เกินประมาณไม่เกิน50นะ แต่ถ้าสภาพดีหน่อยก็50กลางๆครับ โดยประมาณ อ๋อ ลงมาปูทางใหม่หรือเปล่าเนี่ย เอา จอดซะแล้ว มาดูฝั่งนี้ครับ สายแบกสายแบก เมกาคันนี้สวยจริงตอนเดียวนี่ เสียแค่ตรงนอนไม่ได้เองครับ โอ้โหดูเขาใส่ โอ้โห มันเลยจงอางแล้วนั่นน่ะ พอละมั้งลูกเพ่ ไม่ไหวนะแบบนี้ <laughs> เอา ดูว่าจะไหวไหม เก็บงานหน่อยเก็บงานหน่อยเดี๋ยวหกข้างทาง ไปแล้วครับ ก็น่าจะเป็น JO8C นะคันนี้210สบายสบายครับ ไปแล้ว หายไปแล้ว ก็สำหรับบ่อนี้ก็จะมีรถแบคโฮทั้งหมด3คันนะ3ตัว2ค่าย ก็จะเป็นโกเบโก้มาร์คทีนะ นี่ครับตัวร้อยแล้วก็จะเป็น มาร์คไฟ เก๋งเหลี่ยมนะแต่ไม่รู้ตัวไหน ก็จะเป็น โคมัสุร้อยนะฝั่งนู้น สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ